ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุขเราที่เคารพครับก็เป็นวาระประชุม คณะกรรมการอำนวยการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเราครั้งที่ 4 มีประเด็นสำคัญที่จะขออนุญาตแจ้งทราบผมกับท่านปลัดได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ที่เสด็จออกหน่วยแพทย์อาสาพสวที่กาฬสินธุ์มีประเด็นหนึ่งที่ผมกับท่านปลัดคงต้องนำมาเรียนกับพวกเราเป็นพระกระแสรับสั่งของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอคือข้อห่วงใยเรื่องวัคซีนโดยเฉพาะวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าความตั้งใจของพระองค์ท่านอยากให้มีการผลิตวัคซีนภายในประเทศเราเพื่อสร้างความมั่นคงทางวัคซีนซึ่งอันนี้เป็นไปตามกฎหมายของเราอยู่แล้วนะครับที่เราได้ประกาศเรื่องความมั่นคงทางวัคซีนและกำหนดตัววัคซีนออกมาท่านผู้บริหารที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปดูว่าเราจะเตรียมส่งของงานนี้ได้อย่างไรเป็นไปได้ไหมขณะที่เราจะมีการร่วมทุนกับทางภาคเอกชนเป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะใช้ EC เป็นฐานในการที่จะสร้างความมั่นคงทางวัคซีนโดยประสานกับกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเมื่อวานก็มีการประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติท่านประธานที่ประชุมคือท่านนายกรัฐมนตรีได้แจ้งต่อที่ประชุมเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติขึ้นโดยมีท่านนายกเป็นประธานมีท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยที่กำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขเราเป็นรองประธานมีคุณแพทองธารเป็นรองประธานมีกรรมการจากกระทรวงที่เกี่ยวข้องเข้ามาเป็นกรรมการเช่นกระทรวงอวกระทรวงแรงงานกระทรวงกลาโหมมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขเรานี่คือกระทรวงที่เกี่ยวข้องมีกรรมการจากสภาวิชาชีพทุกสภาเข้ามาเป็นกรรมการมีภาคเอกชนมีองค์กรที่ดูแลเกี่ยวกับทางด้านการคุ้มครองผู้บริโภคเข้ามาเป็นกรรมการเรื่องที่2นี่ที่ประชุมเมื่อวานเนี่ยก็เสมือนได้ให้ความเห็นชอบแผนงานโครงการที่เราจะต้องดำเนินการในภาวะเร่งด่วนควิกวิน100 วันก็มี5โครงการหลักที่ได้ถูกนำเสนอเมื่อวานเรื่องของการยกระดับโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคเป็นโครงการ30 บาทรักษาทุกที่โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวซึ่งท่านรองปลัดพงศธรเป็นผู้นำเสนอโครงการเรื่องของมะเร็งครบวงจรอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่อยู่ในนโยบายรัฐบาลเป็นควิกวินท่านรองสุรโชคเป็นผู้นำเสนอโครงการเรื่องของสถานชีวาภิบาลที่เราประกาศเป็นนโยบายและเป็นควิกวินท่านรองพานุมาตรเป็นผู้เสนอเรื่องของทางด้านจิตเวช mental health แล้วก็ทางยาเสพติดท่านอธิบดีพงษ์เกษมเป็นผู้เสนออีกเรื่องหนึ่งเป็นลดช่องว่างการให้บริการในเมืองเขตเมืองใหญ่ท่านรองกิติศักดิ์เป็นผู้นำเสนอก็เป็น5โครงการที่คณะกรรมการพัฒนาสุขภาพได้ให้ความเห็นชอบที่จะต้องดำเนินการต่อเป็นโครงการควิกวินในมุมของภาพใหญ่ที่กรรมการชุดนี้เน้นแล้วก็แสวงหาความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เข้ามาร่วมเป็นกรรมการกรรมการชุดนี้มีหน้าที่ในการที่จะเสนอแนะแนวทางในการพัฒนานโยบายต่อคณะรัฐมนตรีและมีหน้าที่ในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายให้มันเป็นไปตามแนวนโยบายที่ได้ประกาศไว้มีหน้าที่ในการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาร่วมขับเคลื่อนและก็มีหน้าที่ในการที่จะแต่งตั้งกรรมการหรืออนุกรรมการเข้ามาทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนท่านนายกได้มอบให้คุณแพทองธารนะครับชินวัตรเป็นประธานกรรมการบริหารขับเคลื่อนชุดใหญ่คือกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติจะมีกรรมการบริหารการขับเคลื่อนระบบสุขภาพแห่งชาติขึ้นมาอีกรองรับซึ่งเรื่องมาจากกรรมการในชุดนี้ขึ้นมารองรับมีคุณแพทองธารเป็นประธานมี นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีเป็นรองประธานท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเราเป็นเลขานุการของอนุกรรมการชุดนี้ก็จะมีหน้าที่ไปดูและไปแต่งตั้งอนุกรรมการมาขับเคลื่อนตามภารกิจที่ได้นำเสนอไป 5 เรื่องนั้นให้เห็นผลตามที่เราประกาศว่าเป็นควิกวิน